สรวมชีพ ข้ารองบาท บรมนาถพระราชินี เทิดองค์พระทรงศรี พระก่อเกื้อเพื่อประชา ทรงพระวิริยะเลิศ สุขประเสริฐเกิดทั่วหล้า ปกแผ่พระกรุณา ร่มโพธิ์ทองของแผ่นดิน ทวยราษฎร์สวัสดิ์ซ้อง พระเกียรติก่องก้องธรณินทร์ นรีรัตนราชนรินทร์ พระแม่ฟ้าปีชาชาญ วาระเฉลิมพระชนม์ ศุภมงคลเฉลิมวาน เชิญตรีรัตน์เทพประทาน ทีฆายุกาโหตุมหาราชินี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ดอกเตอร์ทัศนีทิพย์คงคา ผู้อำนวยการโรงเรียนทิพากรวิทยาการพร้อมคณะ